ข่าวแรกของเรานะคะ เมื่อคืนถ้าใครได้ติดตามชมละครเรื่องคลื่นชีวิตก็จะเห็นว่าโอ้โห มีหลายอารมณ์มากนะได้เห็นหลายคู่เลยทีเดียว
ครับผม
นอกจากจะเป็นการพลิกบทบาทของหมากแล้วก็ยาย่ายาย่าเมื่อคืนมีฉากจับไก่
จับไก่ด้วย
<laughs> ยังจะได้เห็นอีกหนึ่งคนค่ะ ก็คือดารากานะคะ รับบทโดยน้องนิชาณัฐนิชาค่ะ ถูกพูดถึงกันมากเลยในความน่ารักเมื่อนิชากับยาย่าเข้าฉากด้วยกัน มีการติดแท็กในโลกโซเชียลด้วยนะคะว่าจีดาวค่ะ บางความเห็นถึงขนาดให้ยาย่ากับนิชานี่เขาเป็นคู่กันเลยนะคะในเรื่องนี้ซึ่งความจิ้นของจีดาวเนี่ยยังดังไปถึงผู้จัดละครคลื่นชีวิตพี่ดาหทัยรัตน์ด้วยก็เลยขอโพสต์อินสตาแกรมพูดถึงคู่จิ้นจีดาวด้วยค่ะ นิชาเองก็ขอขอบคุณแฟนๆในกระแสนี้นะคะ พร้อมกับฝากติดตามละครค่ะ
ทีมจีดาวค่ะที่ที่เห็นเวลาคนมาโพสต์ใน อินสตาแกรมเขาบอกว่าจิ้นคู่นิชากับพี่ยาย่า <laughs> แล้วหนูก็งงเหมือนกันแต่ว่าคนมาเขียนว่า มันจะมีฉากหนึ่งที่แบบเล่นแล้วด้วยความที่จีกับดาวเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมากก็จะเล่นกันถึงตัวทุกอย่างแบบแล้วคนก็มาแฮชแท็กทีมจีดาว <laughs> คนชอบก็ดีใจค่ะ ตอนแรกก็เกรงมากเกรงมากๆตื่นเต้นแล้วพอไปเข้าฉากเขาจริงๆแล้วพี่ย่าเป็นคนที่ชิลแล้วก็สบายมากค่ะก็เลยโอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามละครเรื่องคลื่นชีวิตค่ะก็ยังไงก็ฝากเรื่องคลื่นชีวิตด้วยเพราะว่ารับรองว่า มีครบรสแล้วก็ได้ข้อคิดอะไรแน่นอนค่ะฝากดารากาด้วยนะคะเชียร์ดารากาด้วยค่ะ
อ่าเป็นละครที่มีหลายคู่นะแล้วยังมีคู่จิ้นเพิ่มมาอีก
ค่ะ ใช่ แต่เมื่อคืนคู่ของนิชากับมาสุก็น่ารักมาก ๆ เหมือนกันก็ติดตามกันต่อนะคะ
มากมากจริง
คลื่นชีวิต